มา
อ่ะเลยวันนี้ค่ะได้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างแฟนๆเยอะแยะมากมายเลย
โอ้โห
โอ้โห วันนี้คนเยอะมากเลย
วันนี้คนเยอะมาก แล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาร่วมงานมิลเล่
ใช่ครับก็เป็นอีกครั้งที่ได้ร่วมงานกับมิลเล่ก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกันอีกครับ
ใช่
ทั้งคู่ผิวดีหล่อแบบเกาหลีเลยดูแลตัวเองยังไงบ้างมีแชร์ไหม
โอ้โห ดูแลตัวเองยังไง ต้องใช้ cushion ของมิลเล่เลยครับ
เพราะว่า cushion ของมิลเล่เนี่ยเขามีแบบว่าสาร skincare ประมาณ 19 ตัว
อ่า
ใช่ครับเพื่อบำรุงลดสิว ใช่
ครับคือผิวเนียนแน่นอน
แน่นอน
แบบไม่หนักแต่ว่าอยู่ทนติดทน
ใช่
อืม
แสดงว่า item หลักของเราก็คือ cushion เลย
ใช่ครับ cushion เลยของมิลเล่
ใช่ครับเป็น item หลักของเราเลย คือใช้มิลเล่ cushion
นี่ก็คือออกจากบ้านคือตัวนี้ตัวเดียวพอ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
แล้วก็ทาอยู่ ฝากถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยลูก
ฝากถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยครับ
ครับก็ ตัวนี้มีเช่นมิลเล่ cushion นะครับเป็น
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ดีมากก็คือ
ใช่
เอาจริงคือเบามากๆแล้วก็ผิวเนียนผิวแบบ
คือบล็อกแดด
bright อ่ะ อ่า
แล้วก็บล็อกสิวแล้วก็ปกปิดเนียนครับใช่
อ่า แล้วก็มีสารสกัดที่ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นด้วย
นี่คือ ใช่
ใช่ครับ
ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีกเนาะ
ใช่
ใช่
แล้วก็มิลเล่ก็ยังมีอื่นๆมี primer มีกันแดดมีอะไรอื่นๆด้วย
อืมมีหลากหลายตัวเลยครับ
อันนี้มาเข้าเรื่องทั้งสองคนบ้างค่ะ
ครับผม
ซีรีส์จบไปแล้วหลายๆคนลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมี part คู่ของเราคะ
หมายถึง
ซีรีส์คู่เรา
ซีรีส์คู่
เออ
อืมก็ต้อง
จะได้ใจยังไง
อ๋อ ก็ต้องรอติดตามนะครับเหมือนในทวิตเตอร์เขาประกาศ line up ไปแล้วนี่ใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่วันนี้ในทวิตเตอร์มี line up ปะ line up coming soon อ้าวยังอ่ะอ้าว ตีเพิ่งเล่นเทรนไปเมื่อกี้อ่ะไม่ใช่อ่ะ
อ้าวตี
ตายแล้ว ไม่ใช่หรอ
ไม่มีอะไรไหมไม่มีพูดได้พูดได้
โอ้ยอุ้ยไม่เมื่อกี้ เราพูดผิดเฉยๆอ่า
ไม่ผิด
ไม่หลายๆคนลุ้นไงว่ามันจะมีไหม
อ๋อหมายถึงว่าซีรีส์ใช่ไหมรู้ว่ามีหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามใช่ครับรอติดตามเลย
อ๋อ เราติดตามในอนาคตก็
ในอนาคตครับ
ถ้าโผล่ออกมาแล้วก็ ฝากทุกคนติดตามและ support ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วที่เขาว่าแบบว่ามีแน่ๆอะไรเงี้ย อะไรออกมาอะไรเงี้ย เขาพูดถึงกัน มีไหม
อ๋อมีไหม
อ๋อ มีไหม ก็คือเราได้รางวัลจาก Best Partner ไงใน
อืม
DMD Gen 12 ก็
ใช่
ซีรีส์จะมีในอนาคตแน่ๆครับแต่ว่าจะเป็นตอนไหนก็รอติดตามนะครับ
แล้วเห็นว่า fan meet ก็กำลังจะเกิดขึ้น
ใช่ครับผม
อ๋อใช่ครับตอนต้นเดือนเมษา
ก็เลยเมษาวันที่6 เมษา
ใช่ ครับ
เป็นไงบ้างคะเตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้ว
โหเตรียมความพร้อมไหนแล้วก็ เราเตรียมมาเรื่อยๆครับของแฟนมีตกี่หมื่นฟ้าก็ เชื่อว่าน่าจะสนุกมากๆครับ
ใช่
แล้ว part คู่เรามีอะไรพิเศษให้แฟนๆได้ดู
คู่ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับ แต่ว่าแน่นอนว่าเราจะทำให้มันออกมาเต็มที่ที่สุด
ใช่ครับ เราจะทำให้โชว์ดีที่สุด ครับก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากแฟนๆหน่อยค่ะให้ไปรอดู fan meet ของคู่เรา
ครับทุกคนก็ fan meet นะครับ
fan meet
ประกาศไปแล้วก็ประมาณต้นเดือนเมษาครับก็
ครับผม
ฝากไปด้วยนะครับ แล้วก็ จะทำให้เต็มที่ครับนักแสดงทุกคนเต็มที่แน่นอน แล้วก็จะ ทำให้สนุกมากๆเลยครับ
Welcome to Star Society.